ทริปนี้นะคะเราจะพาไปเกาะช้างค่ะ ทั้งเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวากับรถคู่ใจเจ้าใจแอนนะคะ ที่พาเรารุ้นตลอดทั้งเส้นทางนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นซ้ายหรือลงขวานะคะ ก็ ลุ้นกันตลอดทางจริงๆ แล้วค่ะ เกือบไปกินข้าวลิงนะคะ บนหาดลับแล้วค่ะ ด้วยความที่เราเนี่ย มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ เราก็เลยทำให้เจ้าใจแอนของเรานะคะรถคู่ใจของเราคันนี้มีปัญหาตลอดเส้นทาง แอนค้างเนินแล้ว หลังจากรถเรามีปัญหานะคะ เราก็ตัดสินใจ ลงนะคะ แล้วก็กลับไปนอนที่จุดกางเต็นท์ด้านขวานะคะ หลังจากอีกวันหนึ่งเราก็มาที่อุทยานแห่งชาติธารมะยม เนื่องจากว่าเราคิดแล้วว่าเจ้าใจแอนของเรานะคะ ไปไม่รอดแน่ๆค่ะ ด้านขวาอาจจะเยอะกว่านี้นะคะ หลังจากการเดินทางที่สะบักสะบอมมาเรื่อยๆนะคะ เราก็ได้เจอ
ต้องจองด้วยไหมคะ
สิ่งดีๆค่ะ เจอจุดชมวิวสวยๆค่ะ
Walk ได้เลย อ๋อ นี่ก็จะเป็นบ้านพัก
ฟ้าหลังฝนก็ย่อมสวยงามเสมอค่ะ
ขายบ้านพัก 1,000 บาท
แล้วก็สร้างความประทับใจนะคะ ให้กับเรานะคะ ในการไป 3 วัน
Let's go วันของเรา
2 คืนที่เกาะช้างค่ะ
ก่อน
เย้เจ้าใจแอนอยู่นั่น
ไปไหนครับ ไปหัวเหม่งนะ
Let's go. อ้าว ไอ้จ๋า Let's go ทำไมโดนเบรก ไปทางนู้นค่ะ จะฟัง สวัสดีเกาะช้าง มาถึงแล้วนะคะ เกาะช้างค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ตามไป วันนี้เราจะไปเกาะช้างเลี้ยว ซ้ายตื้อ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 เลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้ายแต่ก่อนอื่นเราขอจอดรอพี่ก่อนนะคะ
ใช่
ลึก
Nice.
เราก็ได้ขับรถตามศิษย์ผู้พี่นะคะ ไปหาดลับอนุสรณ์สถานเกาะช้างนะคะ โดยที่เรานะคะ ขึ้นเขาไปเรื่อยๆ โดยเราไม่ได้ศึกษาเส้นทางมาก่อนเลยทำให้นะคะรถเรานะคะมีปัญหาเรื่องหม้อน้ำอยู่แล้ว ก็ถึงขั้นกับความทุกข์มาเยือนเลยค่ะ
ไม่ออกไปได้แล้ว รถลงแล้วน่าจะออกอะ
ศิษย์ผู้พี่ก็หายไปเลยนะคะ ตอนนี้เอาไงล่ะคะ กลับรถก็ไม่ได้ ต้องไปต่อค่ะ ผ่านขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ฮึดสู้ค่ะ ไปค่ะพอเราคงไปได้อยู่ถึงแม้ว่าผ้าคัดเราจะเริ่มไหม้แล้ว
แย่แล้ว
สุดท้ายเราก็น็อกค่ะ กลางภูเขาเลยค่ะ
แอนค้างเนินแล้ว
ไปอย่าไปอย่างนั้นไปแค่นี้เลี้ยงรอบแค่นี้ค่อยๆคลานขึ้นไปมันไปได้ ปล่อยเลี้ยงรอบเนี้ย ค่อยๆเร่งตามนิดนึง
น่าจะได้ต้องเอาหินรอง ดูนี่ คนพามาต้องรับผิดชอบหนุนล้อ อ๋อ ศิษย์ผู้พี่เป็นไงล่ะ ว้า เย้ ลุ้นตอนลงอีกเนี่ย โอ้ย
ของลานกางเต็นท์เกาะช้างนะคะ ด้านขวานะคะ ก็เป็นจุดที่สวยงามนะคะ เราแวะพักเมื่อคืนนี้นะคะ วันนี้นะคะ เราตัดสินใจที่จะลงไปทางซ้ายนะคะ เพื่อที่จะไปอยู่ที่อุทยานธารมะยมค่ะ ซึ่งเป็นเส้นทางที่เราคิดว่าไม่โหด เดี๋ยวมาดูเส้นทางนะคะ ว่าทำไมเราถึงคิดว่ามันโหดสำหรับเจ้าใจแอนรถบ้านคู่ใจของเราค่ะ
ตอนนี้กำลังขับลง แล้วนะคะ ขับลงแล้ว
ยังไม่ขึ้น
ขับลงแล้วยังไม่ขึ้นแต่ไม่กำลังขับกลับไปที่ ท่าเรือนะคะวันนี้เราเลี้ยวขวามาดังนั้นเดี๋ยวเรากำลังจะลงไปดูแต่เราจะบอกว่าสำหรับเจ้าใจแอนเราเนี่ยเลี้ยวขวาขึ้นมาก็ถือว่าโหดแล้ว โหดจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางข้างหน้ากันต่อ
ทางที่เรามาเมื่อวานนะคะ เป็นเส้นทางที่โหดค่ะสำหรับเจ้าใจแอนนะคะ เรามีปัญหาพัดลมหม้อน้ำนะคะ ไม่ทำงานเมื่อเรามาถึงเกาะช้างแล้วทำให้เรานะคะไม่ได้สามารถซ่อมได้ทำให้แรงม้าของเราตกนะคะทำให้รถเรามีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะทำให้กำลังของเราตกนะคะ เราจึงต้องปิดแอร์นะคะ ลงเขาตลอดเวลาค่ะ ซึ่งแต่ละทางนะคะก็จะมีโค้งที่เยอะ แล้วก็เป็นทางลงและขึ้นเขา
นะคะที่มันเป็นเหมือนโค้งพับผ้าตอนช่วงขึ้นมาเนี่ยเราก็ยังว่าเอ๊ะเราขึ้นมาได้ยังไงแต่เมื่อเราขึ้นมาได้แล้วนะคะเราก็ต้องลงได้ขนาดถึงว่าเราหารถยกเลยนะคะเพื่อที่จะลงไปข้างล่างนะคะ
มีโค้งหนึ่ง
เส้นทางของเกาะช้างนะคะเป็นเส้นทางที่ธรรมชาติสวยงามต้นไม้เขียวขจีนะคะแล้วก็มีโค้งที่อันตรายไม่ว่าทางลงหรือทางขึ้นนะคะใครที่ขับรถนะคะก็ให้เพิ่มความระมัดระวังนะคะถ้าช่วงฝนนะคะตกลงมาเราจะต้องระมัดระวังยิ่งขึ้นนะคะดูสิคะเส้นทางนะคะทั้งขึ้นทั้งลงตลอดเลย โค้งนี้นะคะเป็นโค้งที่เรารุ้นมาตลอดทางเลยค่ะแล้วเราก็มาถึงจุด กับอุทยานแห่งชาติธารมะยมค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะตกลงวันเรามาพักที่อุทยานแห่งชาติ ธารมะยมเกาะช้างเลี้ยวซ้ายค่ะดูข้างหน้านะคะทะเลสวยเลยวันนี้ก็มาเร็วนิดนึงเดี๋ยวเราก็กะว่าจะไปอุดหนุนร้านตรงนี้นิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเย็นเราก็จะปิ้งย่างพอดีเรามี buddy มาด้วยนะคะวันนี้เรามีศิษย์ผู้พี่นะคะรถคันเล็กๆน่ารักเดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวเราไปแอบถ่ายกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังขยับรถนะคะเข้ามาจอดข้างๆกันอยู่วันนี้เรามา2 คันนะคะที่เกาะช้าง คืนนี้เราไม่เหงาแน่ค่ะเรามีสมาชิกด้วยเจ้า L300 ผู้น่ารักนี้นะคะ เห็นรถคันตะมุตะมิแบบนี้นะคะมีความสามารถพิเศษค่ะกางปีกได้ด้วยนะคะพี่เขานะคะกำลังกางปีกอยู่นะคะมีโซลาร์เซลล์ตั้ง3แผงนะคะรับรองค่ะใช้ไฟได้อย่างสบายเลยค่ะ
ค่ะพอมาถึงอุทยานนะคะก็ติดต่อที่ศูนย์บริการ นักท่องเที่ยวธารมะยมตรงนี้เลยนะคะก็เดินเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ข้างในได้เลยนะคะ ต้องจองด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะถ้าเช่า tent ไม่รู้พี่มาที่หน้าได้เลย
Walk ได้เลยอ๋อยกเว้นบ้านพัก
ใช่
บ้านพัก 1,000 บาท
1,000 บาทหนึ่งหลังค่ะจะมีสี่เตียงค่ะพี่
หนึ่งหลัง โอ้
นะเป็น
ได้ 4 คนจำกัดไหมคะ4
ใช่ค่ะ
คนหรือว่าเกินมานั้นได้
อย่างพี่มาครัวพี่มาสี่ห้าคนเนี่ยก็คือ
อ๋ออารมณ์อร่วยให้ได้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ เจ้าหน้าที่น่ารักมาก มาสรุปราคาให้ดูก่อนนะคะ ลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ80 บาท 80 บาทนะคะนี่ค่ะดูกว้างขวาง
นะคะกว้างมาก นะคะลานกาง tent ที่นี่80 บาทรับได้20คันค่ะ20 tent ค่ะส่วนบ้านพักนะคะ ธารมะยม1และธารมะยม2หลังละ 1,000 บาท พักได้ 4-6 คนมาในครอบครัวนะคะถ้าเป็นในครอบครัวเนี่ยก็มากันได้เจ้าหน้าที่อารมณ์อร่วยให้นะคะว่ามี4เตียงนะคะ สามารถพักได้ถึง6คนเลยนะคะแต่ว่าบ้านธารมะยม1กับ2อ่ะเราจะต้องจองนะคะโทรกิ้งกิ้งหาเขานะคะจอง ดูค่ะอันนี้วิวทะเลเลยค่ะ ทุก tent นะคะหันหน้าออกทะเลหมดเลย ทะเลสวยๆ ค่ะเดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำก่อนนะคะ ห้องน้ำนะคะ อ๋อสะอาดสะอ้านเนาะ เขาทำดีดูแลดี ติดทะเล มีเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเลยเห็นไหมคะ ก็ห้องน้ำอันนี้ก็มาถึงห้องน้ำแล้วนะคะแยก ห้องน้ำนะคะแยกชายหญิง เดี๋ยวขออนุญาตเข้าห้องผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวเข้าคร่าวๆนะคะพอดีไม่มีใครก็นี่นะคะ ห้องน้ำสะอาดมากค่ะยกนิ้วให้เลยอันนี้เป็นห้องสุขาค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเกนับให้ดูก่อนนะ1 2 3 4 5ห้องสุขา5ห้อง เขาแยกเป็นโซนห้องสุขานะคะ แล้วเราไปดูโซนนี้นะคะอ่างล้างจานเอ้ยโทษค่ะอ่างล้างหน้า ห้องน้ำ ปรึ๊บ ห้องน้ำ เป็นแบบนี้นะคะ
ส่วนห้องน้ำชายนะคะ ก็สะอาดไม่แพ้กันนะคะ ก็มีทั้งอ่างล้างหน้าที่อาบน้ำแล้วก็ห้องสุขานะคะ ก็เป็นแบบชักโครกนะคะ ห้องอาบน้ำนะคะ ก็เป็นรุ่นใช้แบบตักนะคะ limited จริงๆนะคะ มานะคะ ก็ยังมีสมาชิกมาเริ่มมากาง tent แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เห็นอยู่2 tent นะคะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะมื้อกลางวันแล้วพอดีว่าเราจะไปทานที่ร้านอาหารปรากฏว่าร้านอาหารเปิดตอนเย็นก็เลยเปลี่ยนแผนนิดหน่อยเลยต้องทานเนื้อย่างกับไส้กรอกนะคะเดี๋ยวพี่ที่มาด้วย buddy เขาจะหุงข้าวเหนียวให้เราค่ะสรุปจะได้กินเนื้อย่างกับข้าวเหนียวนะคะส้มตำด้วยนะคะเราจะสายง่ายๆนะคะ ทำเลยลงมือกันทำมื้อกลางวันของเรา ปฏิบัติการสเปรย์เข้าไป เนื้อย่างจากแมคโคร อันนี้เป็นเนื้อออสเตรเลียนะคะ ถูกด้วยราคาอยู่แค่160เอง หนึ่งชิ้น นี่ก็แก๊สเราจะหมดไหม แล้วเราก็ปรุงด้วยน้ำมันหอยนิดหน่อย คิวด้วยน้ำมันหอย ความหอมอยู่ที่เจ้าโรสแมรี่เนี่ยค่ะ นี่เลย ก็ปรับไฟนิดนึงนะคะ อยากกินกาแฟรอบบ่าย เมื่อเช้ากินไม่ถึงใจ เมื่อเช้ามัวตื่นเต้นกับการลงเขาของเจ้าใจแอน อ๋อเดี๋ยวนะมันเปิดไม่ได้ พอมันเดือดได้ที่แล้วก็ทำการ ปิดไฟ เพื่อให้ครีมมันดันขึ้นมา โอเคค่ะปิดไฟ หอมจังเลยหอมไหมคะ
หอม
กาแฟใส่นมนะ
โอเค
ไม่ต้องอ่ะ
นี่นะคะ วันนี้เรามาสำรวจครัว อีก โอ้โหเขาทานกันเป็นจริงเป็นจังนะคะ นี่เราก็อาศัยท้องข้าวเหนียวกับเขาเหมือนกันนะคะ อันนี้ต้องยอมค่ะ ขอยอมค่ะ <laughs> ยอมบ้านนี้เลยนะคะ กับข้าว จัดเต็มค่ะ อะไรจะมีความสุขเท่าพวกเราไหมเนาะใช่ไหมคะคุณน้อง
ใช่แล้ว
<laughs>
ทำกับข้าวค่ะ
ทำกับข้าวนะคะ วันนี้เรามา เขาเลยนะคอลแลบกับเที่ยวไปเรื่อย
อ่า
นอนในรถใช่ไหม่ <laughs> นะคะ
ใช ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขอชิมฝีมือน้องนะคะ
ได้เลยค่ะวันนี้เราจะมีนึ่งข้าวเหนียวกินกับแกงเห็ดใส่ไก่แล้วก็มีตำส้มตำปูปลาร้านะคะ
โห ค่ะ นี่ฝีมือนะคะ น้องเจนนี่เราวันนี้ รู้สึกดีใจมาก มีคนตำส้มตำ วิวแบบว่า
วิวดีมาก
นี่วิวดีมาก ดูทะเลทะเล ดูคนสับนะคะ อันนี้ยอมแพ้เลยค่ะ หยิบลง นี่นะคะ
เนี่ย ทำมา พ่ออีเปิด
ชวบชวบ
เดินมา
แล้วอุ้ยดูดูว้าว
สีแซ่บนัวมาก โอ้ยลม
ฝีมือน้องเจนนี่เรานะคะ ใครสนใจนี่หลังไมค์นะคะ <laughs> หลังไมค์ใช่ป่ะ เดี๋ยวสอนไม่ใช่หลังไมค์คือสอนตำส้มตำโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
มื้อกลางวันอันแสนอร่อย นี่นะคะมื้อกลางวันของเราสมาชิกตำส้มตำ มาให้น้องเจนนี่ตำส้มตำมาให้ ดูวิวตอนนี้น้ำกำลังลง อย่าอิจฉานะคะกินข้าวริมทะเลขนาดนี้ หลังจากที่เราทานอาหารเรียบร้อยนะคะเราก็ไปชมบรรยากาศค่ะของลานกางเต็นท์รวมทั้งเราก็ขี่เจ้าจักรยานนะคะไฟฟ้าของเราไปจุดชมวิว ธารมะยมนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใครจะเดินไปก็ได้นะคะซึ่งไม่ไกลจากที่เรากางเต็นท์เลยก็เห็นไหมคะมีพี่ๆเขาเดินชมกันนะคะที่สะพานย้อนกับเราที่เราจะไปเราก็ขับเจ้าจักรยานน้อยของเรานะคะไปถึงจุดชมวิวค่ะแล้วก็มองมาเห็นฝั่งของอุทยานค่ะเห็นเจ้าใจแอนของเรานะคะสวยเด่นสง่าแล้วก็รถบัดดี้คู่ใจที่มาด้วยกันค่ะ
สวยนะ เย้เจ้าใจแอนอยู่นั่นนี่เอง ถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
นี่ไงคะเจ้าใจแอนของเรากับบัดดี้คู่ใจค่ะมองจากฝั่งของจุดชมวิวนะคะเราก็ซูมเข้ามานิดนึงค่ะเห็นไหมคะอุทยานสวยงามนะคะแถมที่นี่นะคะก็ยังมีภูเขาให้เราชมวิวได้อีกค่ะจุดสวยๆแบบนี้นะคะเราก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ หลังจากที่กลับมาจากขี่จักรยานแล้วนะคะเราก็ไม่พลาดที่จะลงไปเล่นน้ำดูนะคะเราว่าเราจะลงไปเล่นน้ำสักนิดนึงแต่ลงไปขาจุ่มน้ำแล้วก็ข้างล่างเป็นหินนะคะเราก็ต้องใส่รองเท้าลงไปนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าเรากลัวหินจะบาดเท้านะคะเราก็เลยต้องใส่รองเท้าลงไปแต่เราลงไปได้ไม่ไกลนะคะเนื่องจากว่าน้ำลงไปลึกมากทำให้เรานะคะก็เล่นๆแค่พอ เป็นกระแสค่ะแล้วก็เดินกลับขึ้นมาไปทานข้าวค่ะ
ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะคะ เราก็เดินไปทานอาหารเย็น เรากำลังมาทานข้าวที่ธารมะยมซีฟู้ด ดูวิว สวยงามมาก ดูวิวนะคะ เอามุมนี้เนาะ เราก็ทานกันไม่กี่อย่างนะคะ เราก็ทานกุ้งผัดพริกเกลือปลาหมึกแดดเดียวปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ เพราะว่าพวกเรานะคะทานน้อยนะคะ ก็ทานกันน้อยๆรักษาสุขภาพค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่รับชมตะมุตะมิกินเที่ยวของเรานะคะ เราจะพัฒนาและปรับปรุงคลิปนะคะ ของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ สามารถติชมพวกเราได้เลยนะคะ ผลงานของถ่ายรูปต้นมะพร้าว แมวเจ้ามดกินไปเลย สู้ชีวิตจริงๆ เดี๋ยวไปดูนะคะว่ารูปสวยขนาดไหน เมื่อกี้แฟมตกหนึ่งกับโดนกัดอีก4 จุด เดี๋ยวเราจะเอารูปไปอวดให้ดู สู้ชีวิต พอแล้ว
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ได้ดูคลิปเราจนจบนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ดีๆของเราเพียงกระป๋องละ 139 บาทเองค่ะ สเปรย์กันน้ำนะคะ เราจะได้มีแรง มีกำลัง มีทุนในการพาไปเที่ยวต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สเปรย์กันน้ำบล็อกเกอร์ที เมื่อพ่นลงที่วัสดุที่ต้องการปกป้องแล้วสามารถกันน้ำ กันโคลน กาแฟ น้ำหวาน สารเคมี ได้ทั้งหมด เปรียบเทียบเก้าอี้ camping ที่พ่นสเปรย์ ส่วนที่พ่นน้ำจากลิงเหมือนบนใบบัว มาทดสอบแบบโหดๆเลยก็แล้วกัน จุ่มทั้งตัวในทะเลไม่เปียกเลยใช่ไหมล่ะพ่นครั้งเดียวทนนานมากกว่า 12 เดือน ใช้ได้กับผ้า หนัง PVC โดยไม่มีผลกับผิววัสดุ จะใช้กับรองเท้า กระเป๋า หมวก tent อุปกรณ์ camping ได้หมด หาซื้อแล้วได้ที่ฟู้ดแลนด์ ลาซาด้า ช้อปปี้นะจ๊ะ